เอาครับพี่น้อง ออกมาต่อนกกับเซียนล่องอยู่ตีนบ้านครับ ผมเอานกโตซื้อน้ำพ่อแอ้ครับตัวว่าแล้วสูตรนั่นแหละ เอามาล่องเบิ่งไว้นี่ครับขันดีดีครับบาดนี้ มีนกเขาร่วมแล้วแต่ว่าบ่เหยียบ เพราะว่าต้นผมใส่ต้นน้อยๆจังห่างต่ำๆผมเลยบอกเซียนล่องเอาเจ้าสอเสถียรไปใส่ต้นเสียกสูงๆนี่ครับ บ่โดนครับ บินเข้าร่วม เหยียบบโลดครับนี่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 ซื้อนี่ละนี่ โอ้ยผ้าพ่อข้ามาอันนี้อีกแล้วครับนี่ เนี่ยเสี้ยนล่องกำลังใส่เสียไปเอา
เอาเลยครับ
โอ้ย คันบอกไปใส่เพราะว่าอยู่ใกล้กันใกล้มันจะเข้าตัวใดมันเข้าโลดพ่อใหญ่ว่า โอ้ยบักเสียงน้อยล่อง
แม่น
ตัวเสียงกลางเขาล่มบ่เขา
ลงลงบ่ทันลง
โอ้ย เอา บรรยากาศมืดครึ้มครับลมพร้อมครับ มาสองคนท่านล่องเพิ่นติดภารกิจคือเก่า เอา ให้เสียนล่องไปเอาครับบานี่ ตัดภาพไปพุ่นละ
ไว้พุ่นแล้วไหม
ไปปลดพุ่นเจียวขึ้นพุ่นเลยบ่
แม่น ใช้เป็นต้นเก่า
เอาถุงเขียวไปตีล่ะ
เอาไปอยู่
โอ้ยเนาะมันเหยียบนกพ่อใหญ่แล้วมันต้นบ่เหมาะ เสี้ยนล่องต้นเหมาะพี่น้องเอ้ยลงไปบิน
แม่นบ่ต้นหมอหมอหมอนี่เหรอ
จับหวนเหยียบแบบหลวดเว้ย นก
แม่นเป็นโรคหมานบ่หมานบ่เหรอ
นกหมาน้ำบ่ นกบ่ขันดีเท่านกผมเนี่ยครับเดี๋ยวนี้ ขนาดนกผมเอาน้ำพ่อแอ้มานี่ เลยตั้งชื่อให้เพิ่นเจ้าเสือเสือคิม เพราะว่าเอิกเพิ่นไล่ครับขันเสียนสอหรือยังไงเดี๋ยวติดท้ายเบิ่งดอกปานนั้นครับ ไป ไปแล้ว โอ้ยเสียเปรียบเสี้ยนล่องคักเด้อครับบานนี้ เอาผมก็จะไปย้ายนกผมขึ้นต้นสูงสูงก่อนครับบานนี้ อันนี้ทดสอบเบิ่งเนาะเพราะว่าแล้วอันนี้เพิ่นถามพ่อแอ้เมื่อมาส่งถ้าพี่น้องหรืออาจารย์ติดตามคลิปก็จะเห็นมื้อนั่นล่ะ เพราะว่าได้เดือนกว่าๆครับ ขนก็กำลังที่เต็มผมก็เลยมาลองเบิ่ง เอา พอถ้าเส้นล่องไปปลดนกผมก็สิย้ายใส่ใกล้ๆกันครับนี่ของผมอยู่นี่ของเส้นล่องก็อยู่นี่ แสดงว่านกเพิ่นหมานกว่าของผมครับ เนี่ยครับเอิกมันลายๆนี่ครับพี่น้องนี่ โอ้ยบ่เห็นครับมันดีเนาะนี่เอิกลายๆนี่ครับเลยใส่ซื้อเจ้าเสือคิม เดี๋ยวผมย้ายต้นก่อนครับ เอาครับบ้านนี้ย้ายขึ้นต้นสูงครับบ้านไม่สาวสิบ่ถึงพี่น้อง นี่ย้ายขึ้นไปถึงนี่ต้นสูงบ้านนี่สุดสาวพอดี ยืนเทิงคันแท้แต่ว่าเพิ่นสิขันให้บ่ขันเท่านั้นล่ะครับดิ้นขนแตกสะเลย เอาเซียนล่องเพิ่นย้ายแล้วครับจักย้ายไปทางใดบัดนี้ ผมข้าไปย้ายนกอยู่ แล้วผมใกล้ๆกันนี่ละมันหันใส่ต้นนี้บัดนี้ไปใส่ต้นนั่นบัดตะกี้ใส่ต่ำๆนี่ครับ ทดสอบย่านเพิ่นบ่ขันเพิ่นดูโอ้ยเพิ่นเพิ่นขันให้แล้วนกป่ามาซ้ำ ฮะไปรุ่นของเซียนล่องพุ่นละไปเบิ่ง นกเฉลยน้ำเพิ่นครับเพิ่นเอาไปแล้วติ อ่ะ มาเบิ่งน้ำเพิ่นครับ โอ้ยสอเสถียรเซียนล่องนกมัน โพดแท้จัดแล้วครับ โอ้ยเสียเปรียบคักเด้อมื้อนี้เข้านกผมก่อนไว้นกเสียงน้อยตัวนี้ อืมมันบ่เหยียบโดดหน้าโดดหลัง นกผมก็เฮ็ดดีดีผมก็บ่เคยนี่เนาะเพิ่งเอามาใหม่ แล้วสูตรเพิ่นว่ามันสิบ่สู้นก ขอแบ่งน้ำพ่อแอมาหลายบาทเพิ่มเติบครับ
บ่สู้คือกันนะ
ก็เลยมาลองกับเซียนล่องมื้อนี้ว่ามันมืดๆครึมๆเลาะตีนบ้าน พาพ่อค้ามาขายคือเก่าล่ะครับ เซียนล่องนกเพิ่นหมานกลัวเนาะ ฮะ คลิปหน้าพอกันไหมเด้อพี่น้องเอ้ย ยกโป้ยแน่ เอาที่หลังดังกลัวเว้ย พาพ่อค้ามาค้าคักเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าเด้อครับ